อัสสลามุอะลัยกุม
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอ
วะเราะห์มะตุลลอ
ฮิวะบารอกาตุฮ์
ฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ขอความสันติสุขจงมีแด่พี่น้องมุสลิมทุกคนนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งเป็นวันรายา วันนี้คือรายาออกบวชหรือว่ารายาอีดินฟิตรีนะครับ เป็นวันแห่งการขออภัยและก็เป็นวันแห่งการให้อภัยนะครับ พี่น้องแต่อยู่ไกลๆก็มีโอกาสได้ลบมาพบปะให้หายคิดถึง และคนแต่ว่าห่างหายไปสักพักใหญ่ก็ได้ลบมาพบปะเช่นกัน นั่นก็คือหมู่ KONKOH วันนี้นะครับ ก็ต้อนรับการกลับมา
ครับผมมุก KONKOH กลับมาแล้วนะครับ และก็คิดถึงทุกคน KONKOH ด้วยนะครับ
เนื่องด้วยวันนี้นะครับ ผมในนามของ KONKOH กาตองก็มาอัพก็อภัยกับพี่น้องทุกคนนะครับเตกำลังติดตามช่อง KONKOH ของเราอยู่ถ้าเกิดมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะครับเต KONKOH นำเสนอออกไปแล้วมันไม่โอเค ไม่ประทับใจ หรือว่ามันทำให้ความรู้สึกไม่ดีไม่ชอบกับสิ่งที่เรานำเสนอ วันนี้ผมก็ต้องขออภัยและก็ก็มาอับกันนะครับพวกเรา KONKOH ก็ขออวยพรให้พี่น้องทุกคนมีความสุขพบเจอแต่สิ่งดีๆ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต และก็ให้วันนี้เป็นวันแห่งการเริ่มต้นใหม่ และสุดท้ายเราก็คงต้องจบด้วยคำอวยพรครับ เซลามัตอารีรายออีดินฟิตรีกับผม
ซาลามัตอารีรายออีดินฟิตรี